นะสวัสดีครับนะผมนาย IaMThEOnE นะฮะก็เอ่อ Merry Christmas and Happy New Year ฮะวันที่ยี่สิบเก้าเอ่อแล้วนะครับเป็นไงฮะเอ่อคลิป Minecraft Surf f u b i n หรือ Surf f u b i n อะไรก็ว่ากันไปฮะสนุกสนุกไหมฮะก็ถ้าเรื่องภาพเนี่ยก็ถามว่าเออขอขอโทษจริงๆนะฮะนะก็นะครับก็คลิปนี้ฮะจะมาสอนวิธีการลง mod เอ่อ Left four Dead สองนั่นเองนะฮะก็ลงยังไงเนี่ยไปดูแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาจากไหนเนี่ยไปดูเลยฮะก็แรกเราต้องเปิดเบราว์เซอร์หรือเปิดตัวเข้าเว็บมาก่อนนี่เป็น Google Chrome เราใช้ Google Chrome นะฮะก็ไปฮะเขียนว่า Left four Dead Map มี S ด้วยนะฮะแล้ว .com ให้ Enter ไปฮะจะหน้าตาเว็บจะเป็นอย่างนี้ฮะอ่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้ส่วนสำหรับ Left four Dead คือเฮ้ยเออเราต้องเปิดนี้ด้วยโอเค setting เรียบร้อยนะแล้วก็ใครที่เล่น Left four Dead สอง แบบผมนะฮะอ่านี่ Left four Dead สอง ก็ add มากันได้ฮะส่วนวิธีการหา mod ของ Left four Dead สอง ให้พอเข้ามาในเว็บเนี่ยให้กดคำว่า Left four Dead สอง คลิกไปก่อนกดทีหนึ่งเพราะว่าหน้าเว็บเนี่ยจะเป็น Left four Dead หนึ่ง แล้วกดไปตรง Left four Dead สอง ก่อนอ่าตอนนี้หน้าเว็บทำการเปลี่ยนเป็น Left four Dead สอง เรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาเนี่ยเลื่อนลงมาตรงนี้นะแล้วก็ดูทางด้านมุมนี้ฮะทางด้านทางด้านขวาผมเนี่ยที่ผมมัวเอหมุนเมาส์เนี่ยฮะนะก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อ mod ต่างๆที่เราต้องการลงนะฮะถ้าอยากเป็นพวกปืนนี่ก็ต้องกดคำว่า mod นะฮะโหลดนานมากตรงนี้เน็ตแหลกแหลกแหลกอ่ามาละนี่ฮะมาถึงก็เจอผมว่าสุดยอดแล้วฮะ Borderlands นะ Borderlands สอง Survival โอ้โหนี่ก็ <laughs> นี่ Hobby mod แล้วก็มี mod ปง mod ปืนนะฮะอันนี้ก็ถ้าถ้าถ้าเราหาตรงเนี้ยเอ้ยหาปืนเราไม่หาปืนที่อยากจะลงไม่เจอเนี่ยก็ข้างๆเหมือนเดิมฮะก็จะมีให้หมดเลยทั้ง Texture Pack เอ่อ Vehicle เออันนี้อ่านไม่ออกแต่รู้ว่าแปลว่ารถอะแปลว่าเป็นรถอะนะอันนี้ก็เป็นอาวุธนะ shotgun นะฮะแนะนำมาให้ทำมาก่อนถ้าใครส่วนมากเมาส์จะมีลูกกลิ้งใช่ไหมตรงกลางอะให้ทำการกดไปฮะกดลูกกลิ้งอะแล้วก็มันจะเพิ่มแท็บขึ้นมาใหม่อันนี้ shotgun เออเอา rifle pistol เอส เอ็ม จี นะก็หาหากันได้ฮะส่วนตัวละครเนี่ยก็สามารถเลือกได้อะผมชอบตัวละครนี้ฮะเออแบ็ค <laughs> My Little Pony <laughs> แบ็คแบ็คแบ็คไลท์นะเราเขียนแบ็คเฉยๆ <laughs> สบีเฮีย เขียนไงว่า backlight เนี่ย เออ backlight เออเจอละ เออ search อ่าเจอเนี่ยเนี่ยฮะ backlight hero server ผมชอบอันนี้มากเลยฮะ พอกดเข้าไปเนี่ย มันหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เขาจะรีวิวว่าเออพอลงแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง นะ พอเราเลือก mod ที่ถูกใจแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการเออ ดูตรงชื่อฮะ แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปทาง ขวาฮะ มันจะมีคำว่า want sleep กับ download ให้กด download ฮะ หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราเลือก มันจะมีดาวน์โหลดสามอันนะฮะสำหรับอันอีกสองอันจะเป็นเออเฉพาะเออ ของเว็บ Left four Dead Maps สองอันเลย แต่ว่า มันให้ล็อกอินฮะ ผมไม่ได้ล็อกอิน ก็เลยต้องโหลดอันนี้ครับเกมเซิร์ฟเวอร์ของ เออประเทศ เออ location เนี่ยจะอยู่ที่ประเทศนิวยอร์ก ยู เอส เอ ก็มันเหมือนกัน ก็ โหลดมานะฮะ กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็รอ เลยเราก็ต้องใส่ไอ้นี้ด้วย ใส่ เออสอนให้ตรงตามรูปด้วยนะฮะ ตากูก็ไม่ค่อยดีให้กูใส่ โอเค ถ้าเราใส่ถูกเราจะเริ่มดาวน์โหลด สิบ วิ นะครับ สกายสกาย นะก็จะขึ้นอย่างนี้แล้วกดดาวเริ่มดาวน์โหลดนะผมใช้ ไอ ดี เอ็ม แล้วก็จะดาวน์โหลดไวหน่อยนะฮะ แล้วก็สำหรับดาวน์โหลดเออระหว่างดาวน์โหลดเนี่ยก็ไปหาอันอื่นได้นะครับผม เช่น เออ ปืนไรเฟิลเนี่ย ปืนดีเขียนว่า เอ็ม สี่ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ไม่ใช่ เอ็ม ไฟว์ เสียงผมจะเออแหลมแหลมหน่อยนะฮะ ก็ขอโทษด้วยต้องเบาเสียงกันหน่อยนะฮะ สกายอะไรนักหนาครับ แม่ อะไรเนี่ย เออไอเด็กดีนี่ ไม่นั่นโพนี่ เออ ปรัด เอาอะไรดีอ่ะ เอา Payday Weapon Sound เว้ย นี่ฮะพอโหลดเสร็จแล้ว ก็กดเปิดนะฮะ ต้องใช้ WinZip เออ WinZip เนี่ย WinZip เปิด แต่บางบางตัวจะเป็น WinRAR นะฮะ อ่าพอเราเปิดเนี่ยจะเป็น ไฟล์ .vpk นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้มันแปลว่าอะไรไฟล์อะไร แต่รู้แค่ว่าเป็นไฟล์ South Game App On นะฮะ ก็ต้อง สำหรับใครที่เออเออต้องไปลงในโฟลเดอร์ Left four Dead นะฮะ แล้วกูจะพูดเลยสำหรับใครเนี่ย เอ๊ะ อ๋อ รู้ว่าจะพูดอะไร ผมคิดหลงคิดลืม สำหรับใครที่เล่นของเถื่อนนะฮะ ส่วนมาก add-on จะใช้ไม่ได้นะฮะ ส่วนถึงคุณจะมีอยู่แล้วก็เถอะ add-on จะไม่สามารถ เออเออ เออเออ install ให้ได้สำเร็จนะฮะ ก็แสดงขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ก็ที่ผมกำลังทำได้จากปัจจุบันนี้ก็ต้องไปที่โฟลเดอร์ Left four Dead มัน Left four Dead นะฮะ ก็คือ Steam เออ เออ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  Steam App นะฮะ แล้วก็จุบุจุบุ Common นะฮะเขาเปลี่ยนแล้วนะฮะ จากจากที่เราเออเห็นเมื่อกี้จะเป็นชื่อโฟลเดอร์ไฟล์ผม ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วฮะ เปลี่ยนเป็นเออให้ลงเกมไปที่โฟลเดอร์ Common นะฮะ ก็นี่ฮะ Left four Dead สอง เข้ามาฮะ จะไม่มีอะไรก็เข้าไปนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลกแหลกโอเค เข้ามานะฮะ จะไม่มีอะไรฮะ ก็ตอนนี้จะเบอร์เข้าไปนี่แล้วมันจะมีชื่อชื่อโฟลเดอร์ว่า Left four Dead สอง อีกให้เข้าไปฮะ แล้วจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า add on a w d o n s นะฮะ นี่ฮะ เข้าไป นี่จะเป็น <laughs> add-on ของผมนะฮะ ที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ ให้ทำการเออเอออันนี้ เฮ้ย ทำไมอันนี้มันมีวะ ทำไมเข้าเกมเมื่อกี้ไม่ไม่มี ช่างมันฮะ ก็ให้ทำการลากไฟล์ฮะ คลิกคลิกค้างนะฮะ แล้วลากไฟล์มาใส่ตรงนี้ แล้วทำการแตกไฟล์ฮะ มันจะนานนะฮะ พอเสร็จแล้วก็กด โทษนะเมื่อกี้พ่อมานะก็ อันนี้มันขึ้นว่ามีแล้วฮะแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะในเกมมันไม่ขึ้นก็แล้วอันนี้ใครเออผมก็ต้องการสำหรับผมนั้นต้องทำการกดอันนู้นนะก็ลงเสร็จแล้วฮะก็ไปเจอกันในเกมนะครับ ก็นะฮะมาแล้วฮะกับเกม Left four Dead ทู นะฮะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้ทำการกดคำว่า add on นะฮะ add ขีด ons นะฮะเข้าไป มันก็จะไม่มีไม่รู้เพราะอะไรนะฮะ <laughs> ไม่มันไม่มีเนี่ยผมไม่รู้เพราะอะไรฮะแต่แต่ว่าถ้าใครลงได้สำเร็จเนี่ย มันก็จะขึ้นตรงนี้ฮะ นี่ขึ้นอยู่ในนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมต้องทำการไปแก้อะไรสักนิดนึงนะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง อาจจะรอนานหน่อย <laughs> นะฮะ ก็กลับมาแล้วนะฮะ กับเอ่อ Left four Dead Add on เหมือนเดิมพอก็เข้าไปเนี่ย แล้วก็จะขึ้นอย่างนี้นะมีบาร์เลย ส่วนไอ้สีแดงๆเนี่ยคืออะไรวะเนี่ย ก็คือ add-on by add-on นะมันจะเอ่อตีกันฮะ ก็เลยต้องเอาการเอาออกบ้างนะฮะ combine อันนี้ก็เอาออกไปไม่ใช่อยู่แล้ว auto เอ่อเอ่อ cloud default เอ็ม สิบหก อ๋อมันจะเกี่ยวกับนี้เดี๋ยว อันนี้เป็นของ เอ เค อ่ะ อันนี้เป็นของ เอ็ม สี่ เอ เค เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ผมลองอยากอยากลองใช้มานานแล้วอันนี้ ดอ ห้าเจ็ด เอส คิด Super V นะฮะ เวกเตอร์ แต่ว่าไปเก็บเสียง นะครับ อ่ะ ก็นี่ก็ลงเสร็จแล้วกดจัน กดหรือกดเสร็จนะฮะ อ่ะ มันจะนานหน่อยก็ พอลงเสร็จแล้วเนี่ย ให้ไปที่ ถ้าใครอยากเล่นเลยก็อยากรู้วิธีอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ย ก็ไปที่ Single Player แล้วก็เลือกตัวสำหรับผมนะฮะ เลือกตัวละครเลยฮะ เออ Character เนี่ย ก็จะเปลี่ยน โอ้ยเทขึ้นเยอะเบย เนี่ย โอ้สุดยอดปะล่ะ อ่า ก็ไป street เออ ปานกลาง ถ้า เออ พวกอันนี้เนี่ย มันจะมีขึ้นไหม ก็มีฮะ แต่ว่าเราต้องลงของ Left four Dead หนึ่งด้วยนะจ๊ะ Left four Dead หนึ่ง แต่เข้าไปใน เออ หา add-on ของ Left four Dead สอง <laughs> นะจ๊ะ ก็ต้องแค่นี้แหละ เออ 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 อันนี้เหรอ โอเค เอา Ghost นี่เหรอ แต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นผมเป็น Alex นะฮะ แต่เมื่อกี้เลือกเป็นตัว Ghost ไอตัว D D อะไรก็ไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้ ถ้า Ghost ฮะ Ghost จะเป็นตัวนี้ แต่ผมใน add-on นะ ผมชอบเล่นเป็น Coach ที่เป็นตัวไอ้มืดนี่ฮะ มันจะเท่ ส่วน Roach นี่ไม่มีหวังฮะ อยากจะเล่น <laughs> อย่าเล่นเลยฮะ นี่ฮะ ก็ชื่อจะบอกตามนี้ฮะ Ghost นี่นั่นนะ ผมเป็น เออ นี่ HGC Master ขีด เออ Industry dot เออ I C เหนื่อยชื่อกูก็ยาวๆ Time is all gone มา เนี่ย ปืนพกจะเป็น Fire เซเว่น นะแต่เสียงเดิมอะ reload แกรกแกรกมาไป ส่วนวิธีการ reload ปืนของ นี่ นี่ฟอนต์ โหเป็นไงอะ แล้วก็วิธีการ reload ปืนของ เออ ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ย อย่างเช่น shotgun เนี่ย มันจะเปลี่ยนไป เป็นอย่างนี้ เท่มากเบย มือหุ่นยนต์นะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด มีกีตงกีตาร์อะไรพร้อมหมดเลย เอาปืน Fire เซเว่น นะฮะ แล้วก็ default นะฮะ ไปลองไปเล่นดูฮะ
Reloading.
เออยิงแม่งเลยสัตว์ แต่ถ้าเออ เด็กคนไหนอยากจะโชว์ skin นะฮะโชว์แบบว่าเล่นกับคนอื่นเนี่ยเราเห็น skin ของเราเนี่ยไม่มีทางอะเพราะว่ามัน เออภัย เออมัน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 ไม่มีทางที่จะเห็นกันหรอก โอ้ยเยโด ไอ้เหี้ยคือ
Reloading.
นะก็ skin พวกนี้ผมยังไม่ได้ลงฮะเดี๋ยวขี้เกียจหา มีพวกมีแค่นี้ผมก็โอเคแล้วแหละ
Buck says he takes him to the right.
Reload reload นะ แม่ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเพลินนะเพราะว่าโปรเจกต์นี้จะถ่ายในวันนี้นะฮะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็จะลงในวันนี้เหมือนกันนะครับก็ไปดูกันได้นะฮะก็ตอนนี้ผมต้องขอจากไปก่อนนะครับนะผมนาย IaMThEOnE นะฮะจากรายการ HGC House Gamer Cash Gaming นะช่วง tutorial ต้องขอจบไปก่อนแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับผม